สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ อันนี้คุณพี่ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อทรายทุลินครับ เรียกว่าคุณลินก็ได้ครับ
คุณนิน
ลินลินครับ
คุณลินอ๋อคุณลิน
ครับ
อันนี้เป็นประเอ่อเป็นผู้ประกอบการธุรกิจเกี่ยวกับ
เป็นไอ
อะไรบ้าง
เอส พี ครับ
อาร์ เอส บี
ไอ เอส พี ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์ที่พม่านะครับ ครับ
อ๋อ มาจากพม่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับมาจากพม่าครับ
ค่ะ อันนี้ก็คือสนใจเป็น solution ตัวไหนของเราเป็นพิเศษไหมคะ
แบบเอ่อเป็นที่ hotel นะครับทีวีแล้วก็
ค่ะ
เอฟ ที ที อาร์ พวกเนี้ยครับ
F เป็น เอฟ ที ที อาร์ ใช่ไหมคะ
ครับผมครับ
อ่า solution ตัวเนี้ยค่ะ สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับธุรกิจได้ยังไงบ้างคะ
ที่เอ่อโรงแรมอะไรพวกเนี้ยครับครับ แล้วก็แบบเอ่อโรงพยาบาล
เป็นสายไฟเบอร์
ครับครับสายใช้สายไฟเบอร์
ค่ะ สามารถสามารถส่งได้ระยะไกลอะไรประมาณ
ใช่ใช่แล้วก็แบบเอ่อใช้แบบเหมือนกับ all in one อย่างเนี้ยครับ ไปแค่สายสายไฟเบอร์เส้นเร็ว
ค่ะ
แล้วก็มี service ทั้งหมดนะครับครับ
อืมก็จะช่วยลดค่าใช้จ่าย
รวมแบบ ใช่ครับ
มากกว่าแบบเดิมเนาะ
ใช่ใช่ครับ แบบโทรศัพท์ทีวีอะไรก็พร้อมไปหมดครับ
ค่ะ อันนี้ อืม เป็น solution ที่ครบฟังก์ชันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับผมครับ
อันนี้อยากให้คุณพี่พูดเอ่อเชิญชวนผู้เข้าร่วมสัมมนาในคราวหน้าให้หน่อยได้ไหมคะ
อ๋อครับได้ครับ
ค่ะ
เอ่อถ้าใครๆเอ่อถ้ามีโอกาสนะครับถ้าสนใจก็มาได้ครับ เพราะว่า <coughs> ได้ความรู้ไปเยอะมากครับและมีไอเดียที่ช่วยทำต่อได้อย่างนี้ครับ
ค่ะ
ต่อยอดได้เยอะครับครับ
อ๋อดีเลยค่ะขอบคุณมากนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับขอบคุณครับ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 